อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ ชาก็จะมีขนมไทยนะคะ อร่อยๆน่าทานนะคะ จากขนมบ้านคุณดานะคะ ในรูปเนี่ยที่จะเห็นเนี่ยก็คือขนมช่อผกากรองนะคะ ซึ่งสวยมากนะคะ สวยแล้วก็ยังอร่อยด้วยนะคะ ขนมช่อผกากรองเนี่ยถือว่าเป็นขนมไทยประยุกต์นะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นไส้ทำมาจากถั่วเหลือง ซึ่งขนมบ้านคุณดาเนี่ยก็จะมีขายอยู่ในกลุ่มของอร่อยๆนราธิวาสนะคะ นอกจากช่อผกากรองนะคะ ก็จะยังมีนี่แหละค่ะ ขนมเปียกปูนกะทิสดนะคะ ซึ่งก็จะทำออกมาเป็นใส่บล็อกแบบนี้นะคะ น่าทานมากนะคะ นี่สีสันน่ารับประทานมากนะคะ มาพร้อมกะทิสดแบบนี้นะคะ เอาไว้ราดแล้วก็กินนะคะ ขนมบ้านคุณดาเนี่ยขนมเขาจะสวยทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะอยู่ในในกลุ่มก็คือเป็น Bakery Society ด้วยนะคะ อันที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นวุ้นขนมขนมชั้น วุ้นขนมชั้นค่ะ โทษทีนะคะ พูดผิด วุ้นขนมชั้นนะคะ ดูนะคะ สวยงามมากนะคะ ใครอยากจะจัดงานจัดอะไรจัดปลีกจัดอะไรนะคะ ลองติดต่อได้นะคะ ขนมบ้านคุณดาค่ะ ในกลุ่มของอร่อยอร่อยนราธิวาสค่ะ